สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ TAR Sport ถือว่าเป็นการสิ้นสุดการรอคอยอันแสนจะยาวนานกับตัวอย่างแรกอนิเมะซีซั่นสามของวันพันแมนครับ ตัวอย่างแรกก็ทำให้รู้สึกว้าวกันเลยทีเดียวนะ วันนี้ผมมารีวิวนะครับกับความรู้สึกที่ผมได้เห็นตัวอย่างแรกนี้ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะ แล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ผมไม่รู้นะว่าใครจะเป็นเหมือนผมบ้างหลังจากที่เห็นตัวอย่างแรกของวันพันแมนซีซั่นสามการต่อสู้ที่ดูหนักหน่วงแล้วก็ลายเส้นที่ดูคมขึ้นครับดูดิบเถื่อนมากขึ้นบรรยากาศสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป๊ะเลยทีเดียวนะฉากการต่อสู้ที่ยกมาให้พวกเราได้ดูกันนะครับนั่นก็คือการต่อสู้กันระหว่างกาโร่ปะทะกับรอยัลริปเปอร์และแมลงเทพฉากนี้ก็น่าจะเป็นฉากหนึ่งครับที่สามารถเอามาชูโรงซีซั่นสามได้ฉากการต่อสู้ที่มีการเคลื่อนไหวอย่างดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างปะทะกันแบบอึกอักอึกอักแบบมันมันเร้าใจครับแล้วก็เสียงที่ทำออกมาเนี่ยมันก็ทำได้ดีเลยทีเดียวฉากการต่อสู้ที่มีการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะคราวนี้ผมก็เอะใจแล้วว่าโอ้ค่ายที่ทำเนี่ยมันต้องเป็นค่ายจริงๆแน่นอนพอดูจบแล้วผมก็กดใต้ลิงก์ทันทีครับแล้วก็จะดูว่าค่ายไหนเป็นคนทำแล้วก็มีรายละเอียดอยู่ใต้ลิงก์นะเป็นค่าย เจ ซี Staff ฮะ บ้าบอคอแตกอันนี้ผมว่าเพื่อนๆก็คงคิดเหมือนกันกับผมอ่ะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงกันว่าทำไมทุกคนหาหรือผมหาคนเดียวก็ได้อะไอ้เจ้าค่าย เจ ซี Staff เนี่ยนะครับเป็นค่ายที่ทำการ์ตูนที่มีภาพค่อนข้างสวยนะแล้วก็เป็นภาพในการ์ตูนแห่งความรักซะมากกว่าครับไม่ใช่การ์ตูนที่มีฉากบู๊อะไรมากมายแล้วก็มีการทำสัญญาที่จะทำวันพันแมนซีซั่นสองและซีซั่นสามอันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้ดีในช่วงแรกเนี่ยทุกคนก็น่าจะมีความสุขหรือดีใจเพราะว่าค่ายนี้ทำภาพออกมาสวยแต่พออนิเมะซีซั่นสองของวันพันแมนมาแล้วก็โชว์ให้กับพวกเราได้เห็นเนี่ยมันเป็นภาพที่ค่าย เจ ซี Staff เนี่ยเอาไซตามะไปไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพื่อนๆภาพไซตามะหน้าบิดเบี้ยวและก็หน้าบิดเบี้ยวยันตัวละครทุกตัวอันนี้ผมเข้าใจดีครับเพราะว่าอาจารย์มูราตะวาดภาพออกมาเป็นคนที่เป็นระดับเทพของบรรดาคนที่วาดมังงะแล้วทีมอนิเมะจะมาวาดหรือลอกลายเส้นของอาจารย์เนี่ยมันก็ยากลำบากที่จะทำได้สวยครับหรืออาจจะใช้เวลานานเลยถึงจะมีลายเส้นแบบอาจารย์มูราตะมันก็เลยเป็นลายเส้นแบบลวกๆเพื่อนๆเรียกสั้นๆว่าเผางานครับแล้วก็เผาเยอะด้วยเผาเผาแบบ <laughs> ปกติจะไหม้แค่บ้านครับอันนี้ไหม้ทั้งเมืองลายเส้นของ เจ ซี Staff ที่ทำอนิเมะซีซั่นสองเนี่ยก็ออกแนวการ์ตูนน่ารักเลยทีเดียวนะแทนที่ว่าจะทำให้ดูดิบเถื่อนแบบต้นฉบับวันพันแมนจริงๆครับถึงแม้ว่าวันพันแมนจะเป็นการ์ตูนแก๊กก็จริงครับแต่ว่าฉากการต่อสู้หรือความดิบเถื่อนจริงๆเนี่ยมันแทบจะเป็นการ์ตูนที่อยู่ในเรทสูงๆเลยนะครับต่อยทีตัวแตกนะฮะแต่ว่าพอมาเป็นลายเส้นของ เจ ซี Staff เนี่ยมันดูน่ารักงองแงงแล้วก็ตัวละครที่เราเห็นในมังงะเนี่ยภาพที่วาดออกมาในอนิเมะเนี่ยมันก็ดูไม่ ไม่เหมือนตัวจริงเท่าไหร่นะ ยกตัวอย่างเช่นน้องฟุบุกิที่รักของคุณต้าความเป็นจริงเนี่ยดูเซ็กซี่ยิ่งใหญ่ตระการตาอลังการงานสร้างบักแตงโมเพื่อนๆแม่ทำกับผมได้ลงคอ จนผมต้องอุทานออกมาว่านี่มันบ่แม่นนะมันบ่ใช่ฟุบุกิที่ผมรู้จักนะเออประมาณนั้นแหละเพื่อนๆด้วยความที่ฉากการต่อสู้ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงหน้าตาของตัวละครที่เป็นดินน้ำมันและก็ภาพออกมาไม่ค่อนข้างไม่ละเอียดแล้วก็ไม่สวยคือมันไม่ดีสักอย่างเนี่ยอนิเมะวันพันแมนซีซั่นสองเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นขึ้นอันดับหนึ่งครับขึ้นเทรนอันดับหนึ่ง toxic ของโลกใบนี้เลยในอนิเมะทั้งหมดทั้งมวลครับเพราะว่าคนด่าเยอะและนั่นก็น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งครับที่แฟนคลับบอกว่าน่าจะไม่เอาแล้วครับแล้วก็แฟนคลับก็ไม่เอาอ่ะจนพวกเราเนี่ยเข้าใจว่าในอนิเมะซีซั่นสามแทนที่จะออกมาต่อเนื่องจากซีซั่นสองเนี่ยทุกคนก็เดาว่าสงสัย เจ ซี Staff ถอยแล้วล่ะแล้วก็ไม่มีการทำสัญญาหรือไม่มีการทำอนิเมะซีซั่นสามแล้วแน่นอนแน่นอนด่าขนาดนั้นไม่น่าจะทำอีกรู้ทั้งรู้ว่าเขาจะต้องทำอนิเมะซีซั่นสามด้วยแต่แฟนคลับไม่เอาอ่ะเพื่อนๆอ่านตรงนี้เข้าใจกันใช่ไหมแล้วก็แฟนคลับหรือหลายใครหลายๆคนครับก็ไปคาดเดาว่ามันต้องเป็นค่ายอื่นมาทำค่ายนี้ไม่ไหวจริงๆและในอนิเมะซีซั่นสามที่จะเกิดขึ้นเนี่ยฉากในมังงะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นฉากที่ค่อนข้างอลังการงานสร้างน่าจะอลังการมากกว่าภาคแรกและภาคสองด้วยกันครับตัวละครที่โผล่ออกมาในตัวอย่างอนิเมะซีซั่นสามเนี่ยเมื่อเอาไปเทียบกับมังงะลายเส้นเนี่ยมันคือลายเส้นของอาจารย์มูราตะเลยนะผมแอบคิดในใจว่านี่ลอกผลงานอาจารย์มูราตะเลยเหรอมีความเชื่อครับว่าเอาตัวอย่างของอาจารย์มูราตะมาเทียบเลยครับแล้วก็ระบายสีลงไปตามนั้นเลยภาพที่ออกมามันก็เลยดูดิบเถื่อนเร้าใจน่าดูครับตรงนี้ไม่ตินะแล้วก็ให้แบบสิบเต็มสิบได้เลยครับและบรรยากาศรอบข้างนะครับที่อนิเมะซีซั่นสองทำออกมาไม่ดีเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตนะบรรยากาศบ้านหรือเมืองที่โผล่ออกมาในซีซั่นสามเนี่ยทำออกมาได้สวยมากฉากการต่อสู้ก็ทำได้ดีกว่าในอนิเมะซีซั่นสองค่อนข้างมากเลยทีเดียวนึกว่าคนละค่ายนึกว่าคนละสตูดิโอเพื่อนๆฉากการเคลื่อนไหวก็ทำได้ดีครับแล้วก็รวมไปถึงหน้าตาของตัวละครเนี่ยมันเป๊ะคือมันเป๊ะตามมังงะนั่นแหละถ้าหากเพื่อนๆไปเทียบนะมันเป๊ะเหลือเกินถ้าภาคสองทำหน้าตาตัวละครเนี่ยผมให้แค่แค่สี่เต็มสิบหรืออาจจะให้สาม สอง หนึ่งก็ได้เพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นอนิเมะซีซั่นสามที่มีตัวอย่างออกมาเนี่ยผมให้สิบเต็มสิบครับมันลายเส้นอาจารย์มูราตะแบบชัดเจนมันทำให้พวกเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละวันพันแมนที่พวกเราต้องการมันคือความต้องการของแฟนคลับครับแต่ผมไม่รู้นะว่า เจ ซี Staff จะสูญเสียความเป็นตัวตนของตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าทำการ์ตูนมาแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นการ์ตูนแห่งความรักตัวละครออกมาหน้าตาสดใสสีสันสดใสลายเส้นไม่ค่อยดิบเถื่อนครับแต่ถ้าหากจะมาทำวันพันแมนจริงๆมันต้องดูลายเส้นคมๆดิบเถื่อนและมันดูมีพลังดูมี power สักหน่อยมันคือความต้องการของแฟนคลับจริงๆนะแล้วก็มันคือความเป็นตัวตนของวันพันแมนเพื่อนๆการทิ้งตัวตนของ เจ ซี Staff และหันมาเป็นการ์ตูนดิบเถื่อนมันก็ ไม่ได้เสียหายเพื่อนๆและมันควรทำตั้งนานแล้ว และการเปลี่ยนตัวตนของ เจ ซี Staff ครั้งนี้ครับมันจะทำให้เขาเกิดเกิดอะผมคิดว่าแบบนั้นแหละแล้วก็เป็นการลบคำสบประมาทที่มีเยอะมากครับในซีซั่นสอง แต่ก็มีความน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าฉากในซีซั่นสามเนี่ยค่อนข้างอลังการงานสร้างหลายคู่หลายตอนหลาย ช่วงเวลาเหลือเกินครับที่พวกเราจะได้เห็นนะครับที่เด่นๆที่ผมอยากจะเห็นและผมรอคอยมานะกาโร่ต่อสู้กับรอยัลริปเปอร์และแมลงเทพอันนี้เป็นตัวอย่างแรกไปแล้วกาโร่ปะทะน้องโปจิที่รักของเรานะครับน้องวิ่งเล่นตะลุยปุ้ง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 ยิงระเบิดใส่กาโร่อันนี้ก็อลังการงานสร้างระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันและก็เป็นการปลุกพี่ไซตามะไปยังรังมนุษย์ประหลาดด้วยนะฉากที่เหล่าฮีโร่นะครับไม่ว่าจะเป็นคลาส S หรือฮีโร่คลาส A เนี่ยประจันหน้ากับเหล่าพวกมนุษย์ประหลาดชุลมุนกันหลายคู่ครับโชว์เทพไปหลายคนอันนี้ก็เป็นฉากที่อลังการจริงๆตรงนี้ผมไว้ใจในเรื่องของความคมในลายเส้นแล้วนะเพราะว่าภาพมันนั่นแหละมันลอกมาจากมังงะโดยตรงเลยผมพูดข้ามไปอีกคู่หนึ่งนะครับนั่นก็คือโอโรจิกับกาโร่อันนี้ก็เดือดแล้วก็จะมีฉากที่แฟนคลับหลายๆคนน่าจะรอคอยแฟลชประกายแสงปะทะวินและเฟรมคู่เอกอีกคู่หนึ่งครับน่าจะเป็นการรอคอยของแฟนคลับเช่นเดียวกันจักรพรรดิเด็กปะทะฟินิกแมนอันนี้ก็ดูเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างเหลือเกินฮะซอมบี้แมนกับแวมไพร์นะฮะแล้วก็ทัตสึมากิกับโอโรจิและคู่สุดท้ายน่าจะเป็นคู่สุดท้ายแล้วก็ตัดจบไปในภาคนี้ก็คือไซตามะปะทะโอโรจิครับแต่ละฉากแต่ละคู่เนี่ยค่อนข้างต่อสู้กันอย่างยาวนานนะถ้าหากทำฉากต่อสู้มาอย่างดีเนี่ยพวกเราก็จะได้ดูกันแบบเต็มอิ่มจุใจแล้วก็สะใจครับแล้วเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรครับกับการเห็นตัวอย่างแรกอนิเมะซีซั่นสามวันพันแมนว้าวไหมถ้าหากไม่ไปดูชื่อค่าย เจ ซี Staff ก็ผมว่าเพื่อนๆน่าจะว้าวกันละแล้วเพื่อนๆน่าจะคิดว่าเป็นค่ายอื่นนะทีแรกอ่ะเหมือนผมนี่แหละผมว่าเขาจะกลับมาแก้ตัวครับและน่าจะเป็นการแก้ตัวที่ดีกว่าเดิมและดีกว่าเดิมมากครับดูเขาจริงจังมากขึ้นนะดูเขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากขึ้นตัวนี้ก็ต้องมาดูเต็มๆกันอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าในซีซั่นสามเนี่ยฉากการต่อสู้ที่อลังการงานสร้างยาวนานเนี่ยมันมีหลายฉากเหลือเกินครับแล้วก็เป็นฉากที่เก็บรายละเอียดเยอะมากเลยครับการไม่เผางานเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้แต่ว่าก็ต้องมาดูกันครับว่ามันจะเผาน้อยแค่ไหนครับแต่แน่ๆล่ะมันชัดเจนแล้วระหว่างซีซั่นสองกับซีซั่นสามภาพมันต่างกันมากแล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยถ้าหากคลิปนี้เพื่อนๆฟังแล้วเสียงมันเหนื่อยๆนะครับก็ขออภัยด้วยเพราะว่าผมยังป่วยอยู่แต่จะให้ผมหายป่วยก็ต้องกดไลค์ให้กันด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับที่ เอ อาร์ Sport รักทุกคนรักมากๆและวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย